สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับพอลล่าอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ พอลล่าก็จะพามาดูบรรยากาศการกิน KFC ของเพื่อนๆกันนะคะ เราจับภาพมาที่น้องบ๊อบกันเลยค่ะ หลังจากที่น้องบ๊อบกิน KFC แล้วก็ขำขี้แตกขี้แตนไปแล้วนะคะ ดูสภาพเน่าหน้าของน้องบ๊อบนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากิน KFC กันนะคะ พอดีว่า ไม่ใช่ค่ะ
เอาเจมโอ้สวยฮะเจมสวยกูรับมาได้
โอ้ ย
กูรับมาได้กูต้องซูมแก้มันกูต้องซูมแก้มันกูคุย
ไม่มีสวยครับ
นี่กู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 เห็นสวยแล้ว
ไม่ได้กล้องนี้สวยไม่ได้
กูกูรับไม่ได้ นี่ กูเห็นสวยแล้วกูรับนี่
มันรสชาติไม่เหมือนลาบเลย ไหนบอกว่าพอล่าจะพาเรามากินร้านอาหารหรูๆนี่คะ นี่มีส้มตำมาแก้มหน่อยก็ดีนะคะเนี่ย พอสิ น้ำตามน้ำตาม
โอเลี้ยง น่ารักโอ้ยดูดโอเลี้ยงใหญ่เลย